สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก usa ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีกระเป๋าคล้องมือจาก coach Outlet มาฝากกันนะคะ ลายสีซึ่งเป็น signature ของแบรนด์นะคะ แล้วก็ด้านหน้ามีตัวคาดอยู่ มีหลากหลายสีค่ะ เพราะว่าคล้องมือตัว size S แบบซิปเดี่ยวรุ่นนี้เนี่ยเขาทำออกมานานมากๆแล้วนะคะ แล้วก็ยังคงอยู่ เรียกว่าทุกคนที่เคยใช้บริการของแบรนด์โค้ชจะต้องมีคล้องมือรุ่นนี้อยู่ค่ะ ถูกใจชอบใจเลือกกันดูนะคะ แบบหลายสีก็มี แบบที่เป็นตัวสีล้วนก็มี หรือแบบหลายสีตัวฉลุก็มีขนาดเท่ากันทุกแบบนะคะ ส่วนล่าสุดนี้ก็จะเป็นตัวรถม้าที่อยู่บนหนัง พี วี ซี นะคะ ด้านในก็เหมือนกันไม่มีอะไรแตกต่างสำหรับคล้องมือรุ่นนี้นะคะ เพียงแต่เพียงนำมาเป็นทางเลือกให้กับทุกคน ถูกใจชอบใจซื้อที่ใช่ใช้ที่ชอบนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามแล้วก็อย่าลืมค่ะ กระเป๋าจาก usa